ที่ตรงนี้นะคะเป็นแปลงข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวกข6นะคะ ตอนเริ่มขึ้นมานะคะหญ้าเต็มเลยนะคะแล้วก็ดอกหญ้าสีแดงอ่ะเต็ม คิดว่าจะไม่ได้ข้าวซะแล้วลูกชายก็เอาเครื่องตัดหญ้าตัดออกหมดเลยนะคะ ตัดที่เป็นหญ้าดอกสีแดงๆน่ะออกหมดเลยนะคะ ก็คิดว่าจะเป็นหญ้าทั้งหมด ทั้งที่นาตรงแปลงนี้นะคะ ที่ไหนได้พอตัดหญ้าออกหมดแล้วอ่ะเพิ่งมาเห็นนะคะ ว่าที่เหลือเนี่ยเป็นข้าวหมดเลย ข้าวเขามีโอกาสขึ้นเห็นไหมคะ เขา เห็นไหม เขาให้รวงข้าวหมดแล้วโอ้ดีใจมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม คิดว่าจะไม่ได้ข้าวแล้วที่ตรงนี้ค่ะเป็นข้าวเหนียวค่ะ ซึ่งมีดอกหญ้าสีแดงเต็มเลยเห็นไหมคะเนี่ยยังเหลืออยู่ปะปลายนะคะ เราใช้ เครื่องตัดหญ้า ตัดออกหมดเลยค่ะลูกชายเขาตัดออกหมดเลยนะคะก็คิดว่าที่เหลือเนี่ยก็เป็นหญ้านะคะคิดว่าจะ ไม่มีข้าวแล้วดีใจมากๆเลยเห็นไหม ป้าแมงเห็นรวงข้าวแล้วก็ดีใจ คิดว่าที่ตรงนี้จะไม่ได้ข้าวแล้วเนี่ยตรงแปลงนี้นะคะ ที่ไหนได้โอ้โชคดีค่ะเห็นไหม มีข้าวโอ้ท่านผู้ชมคิดว่าจะมีแต่หญ้าค่ะ เห็นไหมคะ หลังการตัดสินใจนะคะหลังการตัดสินใจใช้เครื่องตัดหญ้าตัดดอกหญ้า ออกค่ะ ที่เหลือก็มีข้าวเห็นไหมคะแต่ว่าน้ำยังเยอะอยู่ค่ะนี่เป็นข้าวกข6นะคะข้าวเหนียว รู้สึกว่าจะใช้มีอายุค่อนข้างจะ นานกว่า นะคะข้าวกข6นะคะจะนานนะคะ ก็รุ่นแหละ ปลายเดือนพฤศจิกานะคะถึงจะ พอดีเกี่ยวนะคะปลายเดือนพฤศจิกา ต้นธันวานะคะ โหดีใจมากเลยค่ะท่านผู้ชมดูสิ <laughs> ป้าแมงดีใจ ไปดีใจที่ยังมีข้าวค่ะ วันนี้ป้าแมงก็มาให้อาหารปลานะคะเห็นไหม มาให้อาหารปลาเหมือนเคย ดู ดำ ขึ้นมาลูกอันนี้ก็ไปกินอาหารปลา ไอ้เจ้าหมาไอ้ดำ ค่ะแล้วก็เลยมาดูข้าวค่ะ หูดีใจที่มีข้าวนะคะข้าวเขายังเหลืออยู่ค่ะ ดูสิยังมีต้นข้าวนะคะโอ้ ดีใจมากคิดว่าจะมีแต่ดอกหญ้าเต็ม ดีใจมากๆค่ะ นี่แหละคือความรู้สึกเนาะ ของเกษตรกรผู้ทำนาปลูกข้าว ต่อสู้กับอุปสรรคเนาะนาปีถ้าไม่มีน้ำ หว่านข้าวดำนาก็เท่านั้นนะคะ ก็มีแต่หญ้านะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไร ป้าแม้งแค่มาแชร์ความรู้สึก ที่ดีใจ ที่ยังมีต้นข้าวเหลืออยู่ไม่ใช่มีแต่หญ้านะคะ ก็มาอัปเดตนะคะ แล้วก็มาบอกว่าหลังจากที่เราตัดหญ้าไปแล้วนะคะ ผลที่ได้ เป็นที่น่าพอใจค่ะ ก็มีต้นข้าวนะคะ ที่เขาโผล่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ ให้รวงข้าวแล้วนะคะ ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ